เอามาใส่อีกนะ เราเห็น
เห็ดเป็นรองที่เราเปิดข้างนะ
สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้องสุขุสุขคนจ้า วันนี้สบายดียามบ่ายๆ นะคะพี่น้องขา มื้อนี้สิมาเสนอเมนู เฮ็ดหยังเหรอ
พิซซ่าจ้ะ
พิซซ่าฮัท กำลังเฮ็ดส่วนผสมพิซซ่าอยู่พี่น้อง กำลังเสร็จพิซซ่า มีหยังแน่นี่
เครื่องผสมบ่คะ มีแป้งค่ะ
มีแป้ง
แป้งอเนกประสงค์ค่ะ
แป้งอเนกประสงค์
มีไข่ค่ะ
เป็นหยังอีก
เราใส่นมจืดนะคะ เราไม่ได้ใส่โยเกิร์ต
อ๋อ
จ้ะ
ใส่แป้งแล้วก็ไข่แล้วก็นมจืด น้ำตาล
มีเกลือนะคะ
คนให้เข้ากันก่อนนะครับพี่น้องครับ ไข่กี่ฟองครับ
ใส่สอง เพราะว่าเราสิเฮ็ดประมาณสอง
เฮ็ดทีละหน้าบ่รู้เฮ็ด
แม่น
มาสิเสนอเมนู พิซซ่าหน้าไข่มดแดงนะคะ สูตรใหม่นะคะ ผู้ใดสิเคยกินคะ แซ่บแท้แน่นอน แซ่บตั้งแต่นรกยันสวรรค์นะคะ
อยู่ไทยเขาบอกกล้า
ไข่มดแดงกะแหย่มาใหม่ๆ พี่น้อง แหย่มาใหม่ๆ จากธรรมชาติ แหย่มาได้ผู้หลายแฮงพี่น้อง แบ่งครึ่งหนึ่งก็ไว้ในตู้ อีกครึ่งหนึ่งก็
ได้แล้วเนาะ มันแพง
ได้ประมาณโลบางนี้เนาะ
โลค่ะ โลค่ะ ไข่มดแดง
ก็รวมเบิดเนี่ยประมาณโลกว่าพอดีเนี่ย อันนี้ยังสิฮอดโลเลยนี่นะ มันบ่ได้หลายได้โลหนึ่งนะไข่มดแดงนะ เพราะเขาติดเขาก็ติดสิ่งน้อย ติดสิ่งหา
เขาเสียขายคนกลาง
เนี่ยไข่มดแดงก็ได้ประมาณ 2 โลค่ะพี่น้อง
เฮ็ดขายก็ลุบสิคะ
เอาราคาแพงเลยไข่มดแดง
แพงก็มีคนซื้อนะคะ บ้านเรา
บีบค่ะ คั่นค่ะ
เอาไข่รีบ
กำลังคั่นแป้งอยู่พี่น้อง
ไข่ตื่นไว้เอาไข่รีบ
คั่นแป้งค่ะ
เฮ็ดหยังกินอันนี้ อันนี้ให้กินนะ
นี่บ่ได้ไปกินข้าว คือกันไม่ได้กินข้าว
ได้อันนั้นนะ
ว่าสิถ่ากินพิซซ่า ว่าถ่าไปแหย่ไข่มดแดงว่า 2 ชั่วโมงค่ะ หลับตื่นหนึ่งค่ะ
กว่าสิได้
พอดี พอดีได้โลหนึ่งไข่มดแดงเพิ่นน่ะ ตัดมาดูหา
ครั้งหนึ่ง
แหย่มาสดๆ แต่พี่น้องงามขนาด
มันมีเม็ดรีบนะ
กินแบบบ้านนอกเด้อค่ะ
บ่ได้มีไข่รีบจักดีเนาะ
บ้านนอกนะคะ
สะออนพี่น้องไข่มดแดงสดๆ แหย่มาใหม่ๆ เลยพี่น้อง
แนวรีบ รีบเลยก็ตีตีแล้วก็รีบ ตีตีแล้วก็รีบ
สากกะเบือบ้านเฮาค่ะ
มาคั่นแป้งได้เรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องคะ ก็สิเริ่ม คือเหนียวดีแท้
นี่นะคะ
พิซซ่าบ้าน พิซซ่านะแบบใหม่
พิซซ่าลาวนะคะ ใส่กระทะนะคะ บ่มีเตาอบดอกค่ะพี่น้องคะ ใส่กระทะเอาเลยแหละค่ะ
กินแบบบ้านนอกด้วยค่ะ อย่า
ก็สิมีหน้าไข่มดแดงนะคะ แล้วก็หน้าทะเลนะคะ นี่นี่
สั่งได้เด้อค่ะเด้อ
แซ่บคือเก่าหั่นแหละค่ะ ใส่ซอสพริกลงไปนะคะ ซอสมะเขือเทศ บ่ผิดพี่น้อง ใส่อะไรอีก
เฮ็ดให้เด็กๆกินจ้ะ
ซอสมะเขือเทศแล้วก็ตามด้วย แล้วก็ใส่มายองเนสลงไปนะคะ
มะเขือเทศผสมสุกจะเฮ็ดมายองเนส เอ้ย สลัดกิน
เออ มะเขือเทศหน่อยแซ่บๆ
ใส่เยอะๆ มันจึงแซ่บ มายองเนส
ใส่มายองเนสลงไป
เอาหน้าใดก่อนจ้ะ
เอาหน้าไข่มดแดงก่อนนะคะ ว่ามันจะเป็นพิซซ่าหน้าไข่มดแดงหรือเปล่าคะพี่น้องคะ
แต่งให้มันสวยๆด้วยค่ะ ขอปูค่ะ
ปูนะคะ ใส่ปูอัดลงไปค่ะ
บางหมดเลยนะ
พอแล้ว
จะได้สวยๆนะคะ
ใส่ไข่มดแดง นี่แหละค่ะพี่น้อง นี่ สูตรเด็ดมันอยู่นี่แหละค่ะ บ่ได้เคยกินนะคะ อยู่กรุงเทพฯหากินไม่ได้นะคะ พิซซ่าหน้าไข่มดแดง สดๆจากธรรมชาตินะคะ
ทั่วโลกเป็นบ่มีเลย
แม่น สูตรใหม่ สูตรเด็ดนะคะ มาเบิ่งว่ามันสิเป็นตากินเนาะพี่น้อง พิซซ่าราคาแพงนะ ไข่มดแดงโลนึงกับห่วย คันอยู่กรุงเทพฯนี่โลละ 700-800 อย่างถืกก็ 400 แล้วอยู่กรุงเทพฯ คันอย่างถืก
บ่มีขายค่ะ 400 ค่ะ ใส่อะไรคะ
ใส่ชีสลงไปนะคะ นี่คือชีสใช่หรือไม่
เอาตัวนี้เลยไปให้เรากินนะลุงนะ
กิน
มันสิว่าเนี่ย
คนบ่เคยกินพิซซ่าเฮ้ย นี่แหละค่ะพี่น้อง
ลุงเจ้าน่าสิกินไปสั่งเป็นน้ำหมู
โอเค มา แล้วก็จะเอาไปใส่เตา
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
พี่น้องคะ กำลังอบนะคะ กำลังเริ่มร้อนแล้วพี่น้อง กำลังแป้งกำลังเริ่มแบบว่า มีอายฮ้อนแล้ว กำลังเริ่มยืดห่างเป็นพิซซ่าหน้าไข่มดแดงนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง รอลุ้นตอนสุกนะคะ เดี๋ยวมันก็สิสุกก็ได้เริ่มห่อแล้วเริ่มเป็นแผ่นแล้ว นี่ นี่ อบไปก่อนค่ะ จากกำลังอบอยู่นะคะพี่น้องค่ะ พอแล้วปะจัก อุ้ยสวยค่ะ
เอาชีสโรยหน้า
กำลังน่ากินจานเดสด ชีสมันกำลังละลาย ความร้อนกำลังได้ ชีสกำลังละลาย โอ้ พี่น้อง หน้าไข่มดแดงนะจ๊ะพี่น้องขา นี่ เป็นตาแซ่บ ว้า จังหวัดแซ่บกว่าไอ้ 11 12 ปะจัก
มันกรอบๆ
เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพิซซ่าหน้าไข่มดแดง เป็นตาแซ่บบ่คะ เดี๋ยวขอไปกินนำกันนะคะพี่น้องคะนี่ ก็ไข่มดแดงมันก็เป็นตาแซ่บเสยเลยนี่พี่น้อง พิซซ่าหน้าไข่มดแดงสูตรเด็ดจ้ะพี่น้อง
ปรุงก็จะว่า
ทำที่แรกนะคะ ที่บ้านเวินคูน เมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขตนะคะ ที่แรกนะคะ สูตรนะคะ
เอาเบิ่งดูอะ
สูตรเจ๊พอลล่า มันก็แบบนี้แล้ว ไข่มดแดงมาใส่เป็นสุกบ่
หน้าก้อยไปนี่
หน้านี่หน้าทะเลแล้วแบบนี้
หน้าทะเล หน้าทะเล เอาชิ้นต่อไป
แป๊บ ผ้าด่วนเลยได้เลย
เอามาชิมดู มาชิมดูปกติ ปาดไว้แล้วก็ไปกินทีเดียว นี่ นี่ นี่
ค่ะ มันทันคลิป ได้สิลงคลิป
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
เอามาพี่สิเอา
ตามด้วยหน้าทะเลจ้าพี่น้องค่ะ
ใส่ไข่มดแดงไปนะ
ใส่ปลาหมึกก็ใส่
เขาสิให้
หน้าทะเล
เด็กน้อยเขาสิกินทะเล
เด็กน้อยก็กินทะเลแต่ว่า
เขาบ่กินไข่มดแดงนะคะ
ผู้เฒ่าก็กินไข่มดแดง สูตรเด็ด นี่หน้าทะเลค่ะ
ทะเลบ้านเรา
เอาไข่มดแดงมาโรยจักหน่อยเนี่ย สีสัน บ่ต้องโรยหลาย โรยบางๆ เออ
สิโรย
กินคือเก่าแหละ แซ่บคือเก่า นี่ นี่ จานนี้เป็นตาสิงามเด้อค่ะ
เอาไว้นี่
ว่าอันนี้บีบแป้งได้ อันนี้เอาสากกระเบือรูดแป้งก็ได้เป็นแผ่นนะนี่ค่ะ บ่ได้ใส่มือปั้นค่ะ อันนี้สิงามหน่อยนะคะ
ไปลูก ยังบ่ได้กินดอกนี่ไป
จับดูอ่ะ
อันนี้สาม
ใช่เลยอันนั้นเฮานะ เอามาลูก หลานเหยียบแล้ว
มา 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 มา
ของหายากนะคะ
ใส่ชีสลงไป แล้วเราก็ไปอบนะคะใส่กระทะ
ไปอบ
เลยนะคะ เพราะว่าพี่น้อง เพราะว่าบ่มี
บ้านนอก
บ่มี ค่ะ ไมโครเวฟค่ะ นี่ค่ะ จานที่สองจ้า นี่ค่ะพี่น้อง หน้าทะเล โอ้ย เป็นแต่แซ่บนะนี่เนาะ ว่าแป้งมันได้ นี่ แป้งกำลังพองนะคะพี่น้องค่ะ เฮ็ดใส่กระทะค่ะ มาค่ะ มาค่ะ จานที่สองนะคะ อุ้ย จานนี้งาม จานนี้เป็นตากินเด้อค่ะ
กินใหม่
หน้าทะเล
ทะเล
เอา
ก็กินใหม่
โอ้ย บ่ใหม่ดอก พอดีกิน
มันกินได้นี่สิ มันมีมะเขือเทศ เดี๋ยวเอามาดู
แม่น ซอสกินซอสมะเขือเทศ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
แม่กุ้งนะ
เอาหน้ายังอีกบัดนี้ หน้าทะเลคือเก่าให้เด็กน้อยกิน
เออ
เรียกเด็กน้อยกิน
เอาใส่ไข่หมดน้ำตัวนี้นะ
เออ หน้าผู้เฒ่าบาด
หน้าผู้เฒ่ามากินหน้าเด็กน้อยนี่ค่ะพี่น้อง หน้าทะเลสูตรเด็กน้อย
อยู่ในเฮือนไป
ค่ะ กินอยู่ในเฮือนพุ่น
เด้อจานค่ะเด้อ
มีเลย
หน้าสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เอาจานสุดท้าย จานสุดท้าย ใส่ซอสลงไป
ใส่ซอสแล้วก็ใส่นี่ก่อนด้วยค่ะเด้อ
ใส่
มายองเน
มายองค่ะ
มันบอกว่าสิแต่
นี่นะที่มาสนุกมันจะกาวติด
แล้วก็กุ้ง
กุ้งนะคะ ถือไว้ให้คุณป้าหน่อยค่ะ สุดหล่อ
กลางๆมันอยู่มา
อู้เป็นดาวค่ะ อยากกิน
กุ้ง ใส่กุ้ง
สวยๆค่ะ สวยๆนะคะ
เห็ดแปลกๆนะว่าเขาว่าเห็ดขายเนาะ
การเห็ดขายเห็ด
ใส่กุ้ง แล้วก็จะตามด้วย
เห็ดดาว เห็ดฮูป อีช่างไป
ปูอัด ไข่มดแดงด้วยเด้อค่ะ
ทะเลรวมมิตรนะคะ จานนี้
เห็ดเป็นนะ เห็ดฮวก เห็ดเป็ด เห็ดไก่ เห็ดอีช่างไป
พิซซ่าไปเขาเห็ดนะเนาะ
มันก็ต้องเบิ่งมันสิเข้ากันบ่
ได้ขายอีหลี คันมันเห็ดลงเฟซนะได้ขาย
น้อยเขาก็เห็นเขาก็จะซื้อ
นี่
เห็ดเป็นฮูป สัตว์ฮูปแล้วนะ
ปลาหมึกเสร็จ
ซัดอะไรคะคุณอาขา
เห็ดไอ้ปูนปลาใหญ่
นี่ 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 ไข่มดแดงโรยหน้านะคะ
ไข่มดแดง
เครื่องแน่นๆ จ้ะพี่น้องคะ
หายากนะคะ
มาพี่น้องมา มา มา ไข่มดแดงโรย ไข่มดแดงโรย สวยๆ
ไข่มดแดงนะคะ อันนี้อร่อยอร่อยค่ะ นี่เอาหนักๆ เลยค่ะ ไข่มดแดง
กินนำกันนะคะ
สวัสดี
พี่น้อง จะว่าบ่ เอาเลย
ค่ะพี่น้อง เอากะสิไปอบ
อันนี้ผงฟูบ่เนี่ย
ให้มันยืด ใส่ลงไปอีกค่ะ ชีสเยอะๆ จะได้ยืดๆ
เน้นๆ นะคะ
จานสุดท้ายเน้นๆ ค่ะ เครื่องแน่น
เครื่องแน่นๆ เลยค่ะ
นี่จ้าพี่น้องนะ สุดท้ายนะกำลังเริ่มร้อนแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้ชีสละลายก่อนนะคะ สีสันก็สิประมาณนี้ก็สิน่ากินนะคะพี่น้องค่ะ บ้านเฮามีพิซซ่าขายก็เฮ็ดกินเองนั่นแหละจ้ะพี่น้อง แซ่บคือเก่าคือเดิมนั่นแหละจ้า นี่ค่ะ เสียดายแต่บ่มีไมโครเวฟ ครับพี่น้องครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า พี่น้องกำลังตัดนะคะ โอเค จัดไปค่ะ พิซซ่าของเรามีสามถาดนะคะพี่น้องคะ ถาดละ 299 ค่ะ 29 39 กลับหน้า 29 ไปหลังค่ะ กว่าจะเสร็จนะคะ นี่ค่ะ สูตรกับสูตรเด็ด บ่มีผู้ใดเคยได้กินนะคะ พิซซ่าหน้าไข่มดแดงนะคะ นี่ค่ะ พิซซ่าหน้าไข่มดแดง
เดี๋ยวให้ระบ่าวย้ายให้พักลงไปถาดวันนี้
บ่ นั่งกินนี่แหละ นั่งกิน กิน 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 อ่ะ มันยืดหยุ่นอยู่บ่
มันยืดอยู่ล่ะ
ยืดแล้ว
ผู้ใดเคยกินพิซซ่าคะ
หน้านี่เป็นตาแซ่บเลย อร่อย
อันสุดท้ายเป็นตาแซ่บ ยิบยิบ โอ้ย มันก็ยืดหยุ่นอยู่นะคะ เออ เอา กิน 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 เออ กัดพวดโลด มันจะไปจัดคือเป็นตาแซ่บนี่ บ่แซ่บกะกัด
อ้าว ไม่ใช่ของข้าพเจ้านะบอส
ผู้ละตอน ผู้ละตอนพี่น้อง ค่ะ
เอาตัวใหม่ มันก็จะกินด้วยทำไม
เรากินพิซซ่า นี่ค่ะ
มันใหม่เลย มันใหม่
เป็นไง แซ่บบ่
พูดน้ำตัวนั้น
แซ่บบ่หนาไข่มดแดงนะ
ใหม่
เอาซอสมาคือกัน
ทั้งกินทั้งแซ่บ
เอามาซิมอยู่นะ ไข่มดแดงนะ สัว แซ่บอยู่บ่จัก
โอ้ย อีนาง
จะมาหยำกรุบกรุบกรุบบ่จัก เลิศ อันนี้พี่สาวนะคะมาจากกรุงเทพฯ แม่น้องจันเพิ่น
กินเอาเงินมาจ่ายเด้อ
นี่แหละพี่น้อง บ่ได้ถามหาแม่น้องจันเพิ่นนี่เด้
อีชาพร้อม ใบแดง อีรักพร้อม
เอามาจากกรุงเทพฯ
เอาไป
เออ แท้นะ แซ่บ
แพ้พร้อม
แซ่บกว่า 11 12 อีกบ่จัก มันแป้งบ่หลาย ข้อยบ่ได้มักในแป้งหลายนะ มันกลมกล่อมเด้อ เสียหายไข่มดแดงนะเลิศกะด้อ มันรสเข้ากันกะด้อ แซ่บบ่โซ
เอาจานมาใส่นะ
เคยกินบ่
ให้ลุงกินบ่
แซ่บ แซ่บบ่ติ แซ่บเนาะ
จานเอาจานมาให้
แซ่บ แป้งกรอบๆ
จานมาให้พ่อแล้วลูก
แป้งบ่หนาเกินไป พอดีกิน
จาน เอาจานมาเอาให้พ่อ
ฮะ แซ่บบ่
นี่จับไว้ให้แล้ว
เอาจานมาให้พ่อ
รส รส รส
ตักมันก็ปีนี้อีพ่อนะ
แซ่บเลย มื้อหน้าเฮ็ดกินอีก
มันมาเล็กนี่
เรากินอยู่ เขาสั่งกินแต่แป้งมันหลาย เขาบ่มัก เขาว่าเฮ็ดแบบบางๆ นี่แหละพอดี
ว่าของเขาเฮ็ดขายก็เฮ็ดถือไว้ก่อน
เบิดแล้ว
เอาไปเบิดแล้ว
เออ เอาไปเบิด
ไข่มดแดงเลิศอีหลี
เราไปหากิน
เข้ากันเด้อ ไข่มดแดงน่ะเลิศเลิศ มื้อหน้าเฮ็ดกินอีกนะคะ เลิศแฮง ปกตินางบ่ได้มักกินพิซซ่าได้ สั่งมาจากกรุงเทพฯ แล้วยังกินกับคำเดียวสองคำ อันนี้เพิ่นว่ารู้สึกว่าแซ่บ เพิ่นเฮาเฮ็ดกินเองเนาะ เฮาบ่ได้ใส่แป้งหลายเกินไปนะคะ เลิศ หน่อยก็สิเบิดแล้วค่ะ กินหลายคน อันนี้ก็เป็นลูกเป็นหลานค่ะ นั่นก็หลาน หลาน นี่ก็หลานค่ะ นี่ค่ะ เอิ้นมากินเบิดแล้วค่ะ เฮือนเนี่ยครับพี่น้อง กินแล้วบางคนก็พากันไปเที่ยวงานพระธาตุโพนนะครับ เฉลิมฉลองพระธาตุโพน มื้อนี้มื้อแรกพี่น้อง เด็กๆ ก็สิไปเล่นสไลเดอร์
แล้วว่าจะพาเด็กน้อยไปบ้านบุญเลยบ่พี่นะ
แซ่บบ่นางรัด
แซ่บ
เคยกินอยู่บ่
บ่ค่ะ เอามา บ่เคย
<laughs> พิซซ่าสูตรเฮ็ดเองพี่น้อง แซ่บขนาด ไข่มดแดง มันหวานเนาะ มากินเข้าไปมันแบบกลมกล่อมไปดิ ไข่มดแดงนะหวานเลิศ ข่อยว่า สมกระถาไปแหย่มา
รักจับเอาเถอะละอันละ
ลูกสาวบอกกินมันใหม่ว่าซั่น แม่งใหม่แล้วแฮงแซ่บอะลูก
เอาเลย เอาไปใส่กับน้ำตกอันนี้
เบิดแล้วพี่น้อง เลิศแซ่บพี่น้องเอ้ย
ผู้นี้ก็มีแต่ตี้ว่าใหม่
มันใหม่แล้วมันยังกรอบ กรอบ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  เพิ่นเห็นพื้นมันดำนั่นเด้
โอ้ย กินนะ กินแล้ว
เลิศพี่น้อง อาจารย์ก็สิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องค่ะ พิซซ่าเฮ็ดเองแซ่บขนาดพี่น้องจ๋า ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ